แอนนี่บรูคโพสต์ภาพล่าสุดสวยมากบอกเหตุผลเพราะน้องฑีฆายุทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมกันรัวๆเมื่อคุณแม่คนเก่งแอนนี่บรูคได้โพสต์ภาพล่าสุดของตัวเองที่สวยสะพรั่งดูอ่อนเยาว์ และสดใสกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดโดยภาพที่โพสต์มาพร้อมกับแคปชั่นสุดซึ้ง และสร้างแรงบันดาลใจว่าดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะตอนนี้ลูกชายเปลี่ยนคำนำหน้าจากเด็กชายกลายเป็นนายแล้วแม่จะยอมแพ้ไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นเพื่อก้าวทันการเติบโตของน้องฑีฆายุลูกชายสุดที่รักที่ตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มแล้ว ข้อความนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่ที่พร้อมทุ่มเททุกสิ่งรวมถึงการดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี และเป็นกำลังใจให้ลูกชายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำให้แฟนคลับประทับใจในความรักและความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้แอนนี่บรูคโพสต์ภาพล่าสุดสวยมากบอกเหตุผลเพราะน้องฑีฆายุ